สวัสดีครับ ก็จะพูดถึง อี พี ล่าสุดนะครับ อี พี วินนะครับ แต่ว่าก็จะขอข้ามวินไปนะครับ เพราะว่าโอเคมันเป็นตอนที่วินได้ coming of age นะครับ แต่ coming of age เตี่ยอะไรนะครับ เพราะว่าวันก่อนยังเห็น เคลิ้มอยู่เลยนะครับ จะขอข้ามน้องเจนสาวผมแดงไปนะครับ เพราะว่าโอเคหน้าน้อง Asian look มากๆเลยนะครับ สามารถไปเดิน catwalk หรือว่าไปเป็นพรีเซนเตอร์ของ cosmetics ได้เลยนะครับ แว็บแรกที่เห็นนะครับ ซีรีส์ก็แบบ โอ้โห ไปถ่ายที่นิวยอร์กเลยเหรอ เป็นสถานที่ในฝันเลยอ่ะ เป็นซีรีส์ที่ดูแพงมากๆเลยนะครับ เอ่อ พี่ยงโปรดิวเซอร์ครับ พี่ปิงผู้กำกับครับ พี่ให้อังสุมารินใส่ชุดนักเรียนนาดาววิทยาไปเดินแถวนิวยอร์กจริงนะครับ มันดูประหลาดดีนะครับ เวลาตอนถ่ายคิดแล้วก็โอเคนะครับ ก็พูดถึงของขวัญนะครับ โอ้โห แวบไปแวบมานะครับ น่ากลัวมาก เผลอๆเอาไปสร้างหนังผีได้เลยนะครับ น่ากลัวกว่า ผีฝากลูกด้วยนะ Purge ในฝากเอาไว้ในกายเธอซะอีกนะครับ เอ่อ ข้อความข้างใต้นะครับ ที่ระบุว่า เนื้อหาไม่เหมาะสมกับเยาวชน ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า ข้อความนี้จะมีผลอะไรกับน้องๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าขนาดผมซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ ยังอยากไป dancing กับวินกับเจนนะครับ อยากไปร่วมกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่วินกับเจนได้ทำนะครับ เออ คือจะบอกว่าไม่ทันด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ปกครองผม ไม่ได้ ไม่ได้ใกล้ชิดกับผมนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเยาวชนคนอื่นนะครับ ที่ไม่ได้มีผู้ปกครองดูอยู่ด้วยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เท่านี้แล้วกันครับ อยากไปแดนซิ่งนะครับ โอ้ ผิดจุดประสงค์ปะวะ